เราเพื่อนหญิงเพื่อนหลังหญิงสู้สิวะอีหญิง
มนทาทำอะไรกันนะฮะ ไปไหนกัน ปัสสาวะกันทอง
ไปลูกนะ
สร้อย จันเอาแล้ว
พร้อมนะ
สร้อย
พร้อมเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
3 4
อ๋อ เสด็จแม่เนี่ยก็ไขข้อไม่ดีหรอก
แม่อยากเล่นด้วยลูก
ถ้าเธอ
สร้อยสุพรรณ
มาเป็น
จันทน
แม่ยก จะยกถึงใจ ให้เลย โอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมัน
แก้ว
ให้ใคร ถูกสะกด มนตา
สร้อยจันทน
เซมาโดนใจ
โอ้ย
และเธอจะรับ ได้ไหม
อีแก้วมึงรอแม่กูด้วยแม่กูไม่ทันแล้ว รอแม่กูด้วย
ไป
ก่อนเลย
ถ้าเธอมาเป็น แม่ยก
เกลียดท่าเต้นมึงมากเลย
จะยก ทั้งใจ
ปล่อยฉันเหนื่อย
ให้เลย
ไปเต้นอย่างนี้เหรอฮะ
โอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคย ยกมัน
อีเพลงมึงนี่มันจะจบ
มึงยกเยอะไปเปล่าวะ
ให้ใคร เป็นลิขิตจากฟ้า เทวดาพัดสร้าง ให้เธอเป็นคน ของใจ
เฮ้ยใจอยู่ต่ำจังเฮ้ย นี่อยู่นี่
เธอจะรับ ไหว หรือเปล่า
เฮ้ยมึงถึงไปโดนหน้าไอ้นั่นพอดี
ตาย อีหนังแก้วแสบนะ
เขาบอก เสร็จ